อะไร
พร้อมบุคคลสิไทยอีกเนาะ
ยุ่งอะไรฉัน
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เฮาสิพามากิน ส้มงัว มีแบบสุกเออมีแบบดิบ แบบสุก
สู้ไงค่ะ
นี่ค่ะ คั้นเองกับมือได้พี่น้อง
ชูกล้องไงค่ะ
ทำเองทำเองกินเองนักเลงพอ
จะหยิบมาโลด
อืมนะ สีงามๆเลยพี่น้องไปไปก็บอกพริกหน่วย มามามาบ่ต้องเบาหลาย ซุย
หิว
หิวเข่าหิวเข่า อืม ใส่แบบดิบพี่ละก่อน ทำยังไงไปเลยอืม อืมอืมบอกพริกหน่วย เข้ากันขนาด
พอ
อืม ผักบะหลายพี่น้องมาเป็นสวนให้เรา
แนะนำนะคะ
ผักกะ บ่มีหยังหลายหรอกพี่น้อง ผมมีบักทั่ว อันสตอ พริกหวานหอมชีผักกาดกรอบ แตงบักเขือ อันนี้บนผักเลยนี่ผลไม้พี่น้อง เครื่องผักเครื่องผลไม้ อืม ก็ทาตัวละ อืม อันนี้คือส้มเคียง อืม พวกข้างกับ อืมเดี๋ยวต้มข้าวมาด้วยพี่น้อง ถาดยังไงเนี่ยก็ไม่ยังจะผัก เด็ด น้ำพริกน้ำ จำเม็ด อืม มาเด้อพี่น้องเฮ็ดเองกินเองนักเลงพอ แซ่บแซ่บคือเก่า แบบทุกเป็นเลยเธอ ซิมเหรอ
มันเหมือน
เป็นไงแบบทุกพี่น้อง อืม ไปขับรถขับยังไง อืม เขาไปเลยฮอน
คำใหญ่
เอา ฝากติดไฟเนี่ย เป็นแล้วสมกำลังดีเผ็ดหมูหวาน อืม เลิกงานมาหิวข้าวหลายพี่น้อง พริกหวาน อืม มีหอมพริกหวานพริกเผ็ด อืม อืม อันนี้สูตร สูตรคั่วแหวนเพชร ปรุงที่เดียวได้การเลยพี่น้อง แล้วแรกอยู่ อืม หน่อไม้ หน่อไม้อ่อนๆหน่อย
ชูอยู่ไหนวะ มาเตะให้อ่ะ
อืม หน่อไม้ก็หอม
หืม
หอม เนาะ
หอมอะไร
อืม
หอมอะไร
หอมหน่อไม้
เมนูง่าย
เมนูง่ายๆกันแล้วแรง
ๆไม่ง่ายนะผัดเป็นแบบ
อืม
ก็ไม่ง่ายนะ
ผักในตามความต้องการ ตามความถนัด อันนี้ความต้องการของแหวนเพชร อืมน้ำ อืมสิเบิดเอาไปน้องห่อหนึ่ง
ชั้นสองแล้วเนี่ย
แกเตรียมแน่สุกนะ
ตัวนี้เดี๋ยว
อืม อ้าวคุณเด็กหนังใส่แรงนะพี่น้อง ฝนตกบ่ทำไปฝนตกเลยค่ะ
ตกเอาไหน
ตกเมื่อคืน ตกลิ้น จำเจ้า จับ อืมเบอร์ดอกฮอน
มันคือแหนงใช่ไหม
อืม อืมแหนงน้อยก่อน ถ้าแหนงอะไรช่วงไอ้คอไม่ไผ่สีเงาคนนี้ อืม ก็บอกพริกทุ่งน้ำใหม่ เผ็ดเป็นสองเท่า แล้วมารุ่นถึงมาแกงดีกว่า อืมเปิดอีกจังห่อกันพี่น้องบ่อิ่ม มามามาหาเขามาบายสมกันพี่น้อง สนใจว่าผู้ใดสนใจ เขามา <laughs> เขาเบิด
โลนึงได้กี่ห่อคะ
สิบแปดเนื้อเนื้อมันหมู
อ๋อ
อืม
เปรี้ยวกระดังเลย
เขาทาปั่นเรือวะ อืม <laughs> ยังยังเขา มื้ออื่นก็สิ ทอดแต่ว่าเขาไปงานหอมๆ ไปแต่มื้อนี้พี่น้อง ส้มงัว เบิดสองห่อ แซ่บ เขาก็เบิดสองห่อเฮ็ดเองกินเองเองพอ จากก่อนจากกันมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยจ้าแล้วมาเจอกันใหม่ มื้อหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ข้าวเหนียวติดมือพี่น้อง